มีช็อกโกแลต อันนี้มีช็อกโกแลตค่ะ
ช็อกโกแลตเหรอ
นี่ อันนี้ นี่สีชมพู ไอติมค่ะ
มีอะไรบ้างคะ
อันมีไอติมกล้วยค่ะ
อ๋อ อะไรอีกคะ
เอาอันนี้ค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้ติม
ไอติมอะไรเนี่ย
ไอติม ไอติมค่ะ
อ๋อ
ไอติมกล้วย
ไอติมกล้วยแล้วก็ไอติมอะไรอีก
ไอติม ไอติมเต้นป๊อป
อ๋อ ไอติมอะไรอีก
อันนี้ของน้ำค่ะ
อะไรอะ
อันนี้ได้ลูกอม
ลูกอมเหรอ
ค่ะ
โอ้ แม่ค้าขายเยอะแยะเลย
โอ้ ซื้อเลยจ้า ซื้อเลยจ้า
ซื้อเลยเหรอ จ้า เอาเหมาแม่ร้านเลยนะแม่ค้า
จ้าค่ะ เอาตรงนี้
เหมาแม่ร้านเลยนะ
ค่ะ เอาแต่ถ้วยแหละ
โอ้
เอาแต่คำ
เดี๋ยว เดี๋ยวไปแจ้งแม่นะ ตกอีก แม่ค้าน้อยใจดีมากเลย ให้หมดเลยเหรอ
เอาเต็มขวด สี่ ห้า เอาลูกอมค่ะ 60 บาทจ้า
เท่าไหร่คะเนี่ย
นี่ขนมค่ะ
เท่าไหร่คะ
60 บาทจ้า
60 60 บาทเลยเหรอ เอาตังค์เราไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวปิดเอาใบไม้ก่อนนะแม่ค้านะ
จะเอาไว้ตรงอันนี้ มี
อ่ะ พอไหมแม่ค้า
พอแล้วค่ะ
ทอนมาเหรอ
เลยค่ะ
โอ้ ทอนมา
เอาตัง เอาตังค์เสร็จได้เลย
ขอบคุณมากนะแม่ค้านะ
ค่ะ อันนู้นของลูกค้าค่ะ
เออ ของลูกค้าใช่ไหม
จ้ะ
แม่ค้าน้อยได้นี่นะ แม่ค้าขายกับข้าวอันเนี้ย บ๊ายบาย บ๊ายบายลูก
ตัง ตัง ตัง
บ๊ายบายลูกค้าหน่อย เออ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวไปแจกเขาก่อนนะแม่ค้า
ค่ะ